ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับรอบดึกนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็ประมาณ5 ทุ่มนะครับ เอานะครับพี่น้อง FC ครับ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับมาแล้วนะครับชุดจับคู่ ครับชุดจับคู่นะครับ4ตัวนะครับพี่น้อง FC ครับส่วน หลักหลุดเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่น ให้มานะครับก็คือหลุด5นะครับพี่น้อง FC รูด5นะครับ กับรูด0นะครับภายในเลข2ตัวนะครับ ครับเพิ่นอาจารย์ เพิ่นแยกบนแยกล่างนะครับพี่น้อง FC แยกบนแยกล่างนะครับ ครับชุดฟันบนนะครับ ครับชุดฟันบนนะครับอันนี้ตำลาวเด้อพี่น้อง FC ครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง ครับอาจารย์มั่นใจนะครับบนกับล่างแยกกันมานะครับพี่น้อง ก็คืออยู่ในชุด EP 1นะครับพี่น้อง เอาแอดเขียน EP 1ไว้ก่อนให้พี่น้องเข้าใจคือเก่า ครับเอาแบบ ละเอียดละเอียดนะครับให้พี่น้องเข้านะครับ EP 1ครับพี่น้อง FC นะครับ EP 1นะครับท่านใดที่เขา มาใหม่นะครับเนาะยังพันเห็นก็แคปหน้าจอไว้สักก่อนนะครับแอดให้เวลาพี่น้องเขาแคปหน้าจอ กับของ EP 1นะครับ พี่น้อง FC นะครับชุดฟันบนนะครับเนาะ0กับ5นะครับพี่น้อง FC ครับ0กับ5นะครับพี่น้อง ฟันบนนะครับ ครับเน้นๆที่นะครับ <coughs> อันนี้เลขวิ่งเด้อพี่น้อง FC ครับวิ่งบนนะครับ ครับวิ่งบนนะครับ <coughs> 0 กับ 5 เป็นยังคือให้2ตัวนะครับพี่น้องซี่ <coughs> ครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นฟันนะครับ เน้นๆนะครับ 0 5 0ครับพี่น้อง FC เลข3ตัวนะครับ ครับส่วนเลข2ตัวนะครับ <coughs> 0 5 5 0นะครับเอามีอยู่แค่นี้นะครับชุดบนนะครับเนาะ ครับชุดบนนะครับ ชุดล่างนะครับพี่น้องมัน มาชม ชุดล่างเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าแอดจะ ให้พี่น้องเข้า แบบ ง่ายๆนะครับแบบ ชุดงบหน่อยก็ว่าได้นะครับพี่น้องซี่ <coughs> เอาบอกไปแดกกระสะดุดนะครับเพราะว่าแอดเป็นวัด <coughs> ชุดฟันล่างนะครับ เอาใส่วันที่พี่น้องเข้าก่อน วันที่10นะครับวันจันทร์นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี68ชุดฟันล่างนะครับ ครับชุดฟันล่างนะครับพี่น้อง FC ครับอาจจะมีตัว มาประกอบก็คือตัวไม้นะครับเนาะ <coughs> ครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่น ซุ่มเงียบไว้นะครับพี่น้อง FC ก็คือมาเปิดเผยมือนี้นะครับชุดฟันล่างนะครับเนาะ วิ่งนะครับ0 กับ 4นะครับพี่น้อง FC ครับ0 กับ 4นะครับพี่น้อง0 กับ 4นะครับ ครับเน้นๆที่นะครับ พี่น้อง FC ชุดฟันล่างนะครับ บ่มีเลข 3 ตัวนะครับ เพราะว่าเป็นเลขล่างนะครับเนาะ ครับ ชุดฟันล่างนะครับ 02 นะครับ แล้วก็ 40 นะครับ ครับ เลขล่างนะครับพี่น้อง มีความเสี่ยงกว่าเลขบนนะครับ เพราะว่าเลขอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ เพิ่นจะเน้นที่บนนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับจะมาเข้าบนนะครับ รอบที่แล้วนะครับ เข้าล่างนะครับ พี่น้อง FC ครับ ก็ต้องบนล่างอยู่แล้วเนาะ 21 นะครับ เลขสามคู่นะครับ เอาเลขวิ่งเด้อพี่น้อง FC ครับ ขีดเส้นใต้ไว้นะครับพี่น้อง ก็คือเน้นทุกตัวนะครับ ล่างนะครับ 02 21 40 เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าจับเวียนกันนะครับ เป็นเลขสี่ตัวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เอาไว้ใส่ดีแล้วพี่น้องครับ เอาไว้นี้เนาะ เลขสี่ตัวนะครับ ก็คือ เอาไว้อยู่ EP 1 บ่พี่น้อง เพราะว่าเลขสถานที่มันหน่อยนะครับ เอาไว้จุดนี้นะครับ 2 นะครับ 1 2 1 นะครับ 0 5 นะครับ ครับ เน้นๆ นะครับเนาะ 21 05 แล้วก็ 40 50 นะครับ ครับนี่คือตัวเลขของอาจารย์แอบไว้อยู่คู่หนึ่งนะครับที่ยังพันเปิดเผยก็คือเปิดเผยมื้อนี้นะครับก็คือ54นะครับพี่น้องซี่54นะครับอยากจะไว้ในชุด EP 1นะครับเนาะ ครับตัวมาเพิ่มเติมที่อาจารย์แอบไว้นะครับก็คือ54นะครับพี่น้องซี่ ครับเดี๋ยวจะว่างไว้ให้พี่น้องเข้าแคปหน้าจอ ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ EP 2นะครับ ครับ EP 2นะครับ ครับ EP 2นะครับพี่น้อง ครับแคปทั้งชุดที่แรกไว้เด้อพี่น้องซี่ก็คือนี่ EP 1นะครับเนาะ ครับ EP 1ตัวมาเพิ่มเติมนะครับ ครับสายวิ่งสายรูดนะครับก็ เอาตั้งแต่50ถึง59นะครับแอปจะขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะ50ถึง59นะครับ เน้นที่5นะครับ กับ0นะครับบนนะครับ ครับเป็นบนล่างนะครับเนาะ ถ้ารูดล่างนะครับเนาะเหนือใต้นะครับ เน้นที่0กับ4นะครับพี่น้องที่ จับคู่เน้นๆที่02 40 21นะครับไปกับ ส่วนบนนะครับพี่น้อง ครับอาจารย์จะย้ำนักย้ำนะเนาะครับเนาะก็คือ เน้นๆที่นะครับ5005นะครับ นี่คือเลข3ตัวนะครับพี่น้องที่050แล้วก็50550เอาชัดเจนนะครับพี่น้องที่แอดบรรยายอยากให้พี่น้องเขาเข้าใจนะครับ ครับแนวทางมื้อนี้นะครับชุดฟันธงนะครับ ก็คือ EP 2นะครับ ชุดฟันบนฟันล่างนะครับอ.เวียงจันทน์นะครับเนาะ ครับอ.เวียงจันทน์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แอดก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับพี่น้องซี่ครับพรุ่งนี้ ก็อวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับให้โชคให้หมานให้เฮงให้ปังไปในรอบ วันจันทร์นะครับพี่น้องซี่นี่คือแนวทาง ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะครับขอให้โชคขอให้หมาน ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับสุผู้สุคนสวัสดีครับ